เดี๋ยวแม่ให้กิน เดี๋ยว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  เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่แม่เอาให้กินแม่ให้กิน กินดีดี <laughs> เอา พอนะพอนะมันเปียกหมดแล้ว ดูดขึ้นไป หนูดูดหนูก็อย่าพ่นสิลูก พอเนาะ <laughs> ดูดิแม่เอาหลอดดูดเว้ย หกเลยครับเราจะนอนกันยังไงทีนี้เปียกหมดเลย <laughs> เห็นไหมเปียกหมดเลยพอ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  ไหน หันมาก่อนหันมาก่อน เปียกหมดเลยเราเอาผ้ารองกันเปื้อนนะคะมาปูนอนเพราะว่าที่นอนเราเปียกหมดเลยค่ะ ชุดก็เปียกเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อนนอนนะคะ อ้าย อ้าย บ๊ายบายบ๊ายบายยิ้มก่อนอุ้ยไม่กินหรอกไม่กิน อ่ะบ๊ายบายมองแม่ก่อนอ่ะบ๊ายบายไม่กินแม่บอกว่าไม่กินหรอกอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบิมบี้ เฮ้ยพอแล้ว